ครับผมสวัสดีครับวันนี้ วันหยุดครับวันตะกี้ครับ มาขุดอีปูครับนี่หูอีปูเฮานะครับ สังเกตว่านี่มันจะมี ว่ามันอยู่บ่อยู่นะครับ มันจะมีห้อยเท้ามันนะครับนี่อีปู ห้อยเท้ามันนะครับเฮาก็ขุดลองเบิ่ง ว่ามันมีหรือบ่มีนี่เห็นบ่ ห้อยเท้ามันจะเป็นจิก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 ไปนะครับห้อยปู อ่ะเอามาลองขุดเบิ่งครับ
ขุดน้ำ ขุดน้ำรู
ขุดตามรูมันไปได้ครับแล้วเราก็ค่อยๆเบิ่ง หามันสับตัวมันโอ้โหนี่แล้วครับ นี่ครับเห็นปะ เห็นตัวเห็นปะครับผมนี่เห็นปะ เห็นไปครับ เห็นปะพี่น้องเห็นปะ
อืม
นั่นละเดี๋ยวผมจะเอามาออกมาบ้านนี่ มือจกเข้าไปไง อันนี้ต้องใส่แบบ มีประสบการณ์นิดนึงนะครับภาษาญี่ปุ่นหนีบมือครับ หักครับผมขอโทษเด้อ นี่ครับผม
เอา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 
นี่ นะครับตัวญี่ปุ่นครับอยู่ในตุ่ม เข้าขุดขึ้นมาเพื่อ กินเลยนะครับ ดองก็ได้ ปนออม ได้หมดครับผม คุณเลยอย่าลืมถมให้เพิ่นนะครับ เดี๋ยวรถไถเพิ่นจิตกลม เพิ่นสิให้เฮา แต่ว่าก็เจ้าของไถเองหรอกว่านะ ครับนี่มาต่ออีกหลุมหนึงนะครับนี่เห็นป่ะ ยางมาเจอพอดีสังเกตเบิ่งเห็นป่ะครับห้อยตีนอีปูครับ เห็นป่ะเป็นหลุมเป็นหลุม เขาก็ขุดลองไปเบิ่งนะครับ หามันนิ้วแง่นะครับจนกว่าจะเห็นอีปูหามันมีขี้เข็บไม่งอดไม่เง่าอยู่ในหัน นี่บ่เนาะ โอ้มีนะครับนี่เห็นป่ะ ปวกมาแล้วครับผม นี่
โอ้
เดี๋ยวจับออกมาครับ นี่ ครับผม ไข่นะครับลูกมันครับเต็มเลยครับ ลูกมันเดี๋ยวเข้าไปล้างน้ำแล้วก็ปล่อย ให้มันเกิดอยู่ในสาเข้าก็ได้กินมันอีกนะครับ ลูกมัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ่มีหยังจิถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับผักยังบ่ทันใหญ่ ฝนก็ตก2-3มื้อที่แล้วนะครับฝนตกหนัก เมื่อนี้วันหยุดก็เลยฝนตกหนักนะครับ ให้หน้ามันขุดง่ายก็เลยมาขุดอีปูนะครับ จะไปเฮ็ดหยังกินนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะครับ ครับสำหรับปูตัวนี้นะครับที่ขุดขึ้นมาได้นะครับ ลูกเต็มท้องเลยนะครับ เราจะไปเพาะเลี้ยงต่อก็ได้นะครับเพาะเลี้ยงใส่ ครับเราจะไปเพาะเลี้ยงต่อก็ได้นะครับเพาะเลี้ยงใส่บ่อปูน หรือว่าเฮ็ดอีหยังก็ได้บ่ให้มันขุดดิน หนี้ได้นะครับเราไปเพาะเลี้ยงต่อขุดออกจากนาดีที่สุดนะครับ เพราะว่า อีปูนี่มันก็เป็นศัตรูของเขาเนาะมันก็จะกัดต้นเขาต้นกาเฮาตอนถ้าดำหน้าใหม่ๆนะครับอันนี้เฮาก็ขุดออกเอาไปกินได้พร้อมนะครับ โอเค คลิปนี้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผมมื้อนี้บ่มีสาระอิหยังครับวันหยุดบ่มีหยังเฮ็ดขุดปูให้เบิ่งครับครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ